องค์จอมกษัตริย์ชาติเสือ ประทับ อยู่เหนือบัลลังก์ พระมีกระแส รับสั่ง ออกไปอย่างชายชาติสิ่ง ทั่วทั้ง12ปันนา พระเคยออกล่า ไล่รบ ทั้งดาบทวนครบ เรียนมา จนจบทุกสิ่ง องค์ราชบุตร ขัตติยะ อยู่กับองค์พระบิดา ดูแลบ้านเมืองเรื่อยมา ทั้งสุขหันษา ทุกสิ่ง ไม่ว่าหน้าไหนใครคิดประนามต้องเกิดสงครามเข่นฆ่า ทั่วทั้ง12ปันนา ต้องตามไปท้า ฆ่าทิ้ง ทั่วทุกทิศ ที่คิดทุกแถบเคยสู้ กันแบบกระทิง
เราในนามสิงหเดชอยู่ในเขตในเมือง เรื่องสงครามเรานี้ไม่เคือง เราชอบมีเรื่องไม่ทิ้ง
อยู่กับองค์จอมราชาไม่มีใครกล้าเลวไหล ทั้งเสือเหนือใต้ตกกับเป็นชายชาติ
ด้วยความเด่นเราเห็นด้วย จะขอร่วมช่วยเข้าชิง
กลับบังคมพระยาเสด็จพ่อ
เจริญสุขเถอะลูกพ่อ ข้าพเจ้ากษัตริย์สิงหะผู้นำแห่งแผ่นดินเถินนคร ทั่วทั้ง12ปันนา ต่างยอมศิโรราบ จนยกย่องให้ข้าพเจ้าเป็นกษัตริย์นักล่าอาณานิคม แต่วันเวลานั้นผ่านไปไม่เคยหวนกลับ พ่อเองก็แก่ชราลงทุกวันตั้งใจไว้ว่าจะให้เจ้า ได้ขึ้นเป็นกษัตริย์ปกครองแผ่นดินเถินนครสืบต่อจากพ่อ สิ่งใด ที่เจ้าประสงค์ในวันที่เจ้าจะได้ขึ้นครองราชย์ ขอให้เจ้าได้บอกกับพ่อมาพ่อจะจัดหาให้เจ้าทุกสิ่งทุกอย่างเลยลูกรักของพ่อ
ขอเดชะพระยาพระบิดา ในวันที่เก้าของท่านจะได้ขึ้นเถลิงราชแทนพระบิดา สิ่งอื่นหมื่นแสนก็เหมือนท่านไม่ต้องการดอกพระยาค่ะ แต่สิ่งที่เก้าของท่านต้องการมากที่สุด นั่นก็คือแผ่นดินของศรีวิชัยพระยาค่ะเสด็จ พ่อ
แผ่นดินศรีวิชัย
เพราะตอนนี้แผ่นดินศรีวิชัย เจริญไปด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหาร ทั้งข้าวน้ำอุดมสมบูรณ์ดี เก้าของฉันคิดว่า ถ้าปล่อยไปในภายภาคหน้า แผ่นดินศรีวิชัย อาจจะเป็นเสี้ยนหนามของแผ่นดินเถินนครก็ได้นะพี่เสด็จพ่อ
เจ้าคิดเช่นนั้น
ใช่แล้วพระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน ราชบุตรกล่าวมาก็มีเหตุผล แต่พระองค์ท่านอย่าเพิ่งลืมไปเลย ว่าพระองค์ท่าน ได้ใช้ท่านขุนหาญไปเป็นสปายสายลับ
คุณหาร
เพื่อสืบหาคู่ประตูรบ แห่งเมืองศรีวิชัย แล้วบัดนี้ท่านขุนหาญ ได้ส่งทหารมาเร็วมาทูลพระองค์ว่า ให้พระองค์ท่านยกทัพไปที่เมืองศรีวิชัย พอถึงเวลานั้นท่านขุนหาญจะเป็นคนเปิดประตูเมืองรอรับเองพุทธเจ้าค่ะ
เป็นความจริงพี่ ดีเลย ในเมื่อพระองค์ท่านประสงค์สิ่งใด อย่าช้าเลยพี่ รีบสั่งต้องชั้นสองมาเลยพี่
มันต้องอย่างนี้สิว่าทหารของเรา เดี๋ยวรอเสด็จพ่อแป๊บนึง
ขอบคุณมาก
หากไม่ว่าเจ้าประสงค์
ที่จะได้แผ่นดินศรีวิชัยมาเป็นเมืองขึ้น พ่อก็เห็นดีกับเจ้าด้วย เพราะฉะนั้นแล้วราชครูทั้งสองคนอย่าอยู่ช้า จัดเตรียมกองทัพให้เรียบร้อย วันนี้กูจะเดินทางนำทัพไปยังแผ่นดินศรีวิชัย เอาแผ่นดินศรีวิชัยมาเป็นของขวัญให้กับลูกชายกูให้จงได้
ขอไทยมากไม่เสด็จพ่อ
สั่งทหารเตรียมทัพ ด้วยทัพไว้ กูจะยกทัพไทยกูจะยกทัพไทย ไปไล่ล่า
น้องคำนับรับคำสั่ง พระบิดา ไอ้หน้าไหนมาขวางหน้าไอ้หน้าไหนมาขวางหน้า เอ้ยจะฆ่ามัน เชิญเสด็จ ทหารทุกคนยกกองทัพ
และแล้วพวกชาวเถิดนครก็ออกเดินทาง